Hello everyone for watching thank you so much. ดีค่ะเก้าล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบทั้งเก้าล้านดวงใจโอ้มื้อนี้มาเก้าล้านดวงใจแล้วพี่น้อง เอฟ ซี มาหลายแล้ว เอฟ ซี มาให้กำลังแรงใจได้ตั้งเก้าล้านดวงใจสวัสดีค่ะสิบล้านดวงใจโอ้ยพี่น้องได้สิบล้านดวงใจแล้วขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องสิบล้านดวงใจสิบอันนั้นก่อนขอบคุณทั้งเก้าล้านดวงใจเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งทั้งนอกทั้งในเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆทั่วโลกทั่วไทยขอบคุณหกล้านดวงใจเก้าล้านดวงใจเด้อพี่น้องเพื่อนขึ้นไปสองบ้านขึ้นเอาชั่วโมงขึ้นป่าดวงสองกับ Duangduean49 สวัสดีค่ะสิบเอ็ดล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องสิบเอ็ดดวงใจหลายๆสวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อพี่น้องทั่วไทยทั่วโลกสวัสดีรอบดึกสวัสดี เอ ไอ สวัสดีพี่ยู Hello everyone for watching thank you so much Welcome the my house Duangduean thank you เปิดการมองเห็นพี่น้องเปิดการมองเห็นขอบคุณหลายๆเด้อมาเป็นกำลังแรงใจให้หนึ่งล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องสิได้แล้วแล้วสิได้ส่งงานพี่ยูนะบ่ทันได้ส่งงานพี่ยูจักเที่ยอยู่ขอบคุณห้าล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณทั้งห้าล้านดวงใจ สวัสดีค่ะ พี่น้องที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจขอบคุณมากค่ะ Hello everyone for watching thank you so much ขอบคุณหกล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆทั้งพี่กับสี่ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆขอบคุณล้านดวงใจสี่ล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆขอบคุณทั้ง Hello everyone for watching thank you so much welcome the my house Duangduean thank you love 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 สวัสดีค่ะคุณน่ารักแสงเลือด ชื่ออะไรเหรออ๋ออันชื่อป้า Duangduean สวัสดีค่ะคุณไทยขอบคุณหลายๆเด้อคุณไทยขอบคุณหลายๆเด้อมาให้กำลังแรงใจพี่น้องขอบคุณ